ยินดีต้อนรับกลับสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเมื่อหนูนอนหลับ ก่อนที่เราจะเรียนกัน คุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เกมที่นำมาเป็นเกมจับคู่ ดังนั้นเด็กๆต้องช่วยคุณครูหาภาพที่เหมือนกันค่ะ เอาภาพแรกก่อนนะคะ ภาพดวงจันทร์ค่ะ เด็กๆเห็นภาพดวงจันทร์หรือยังเอ่ย เห็นแล้วใช่ไหมคะ อยู่ตรงไหนคะ เดี๋ยวคุณครูจะลากเส้นแล้วนะคะ เย่ อีกภาพหนึ่งค่ะ ภาพเตียงนอน เด็กๆเจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วคุณครูจะลากเส้นเลยนะคะ ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราได้เล่นเกมกันไปแล้วนะคะ เด็กๆพอจะเดาออกไหมคะว่า คุณครูต้องนำเรื่องอะไรมาสอนเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีพระจันทร์แล้วก็มีเตียงนอน ก็ต้องสอนเรื่องการนอนหลับใช่ไหมคะ งั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การนอนหลับพักผ่อนก็คือการพักของร่างกายนะคะ ซึ่งการนอนหลับมีความสำคัญต่อร่างกาย จิตใจ และการทำงานส่วนต่างๆของร่างกายด้วยค่ะ คุณครูก็จะมีภาพของเด็กที่นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เมื่อนอนหลับอย่างเพียงพอ จะทำให้ร่างกายของเราสดชื่น แถมยังทำให้อารมณ์ดีได้ด้วยนะคะ แล้วถ้าเรานอนหลับไม่เพียงพอ จะเป็นยังไงเอ่ย ถ้าเด็กๆนึกไม่ออก คุณครูจะให้ดูภาพค่ะ เห็นไหมคะ ขอบตาดำปี๋เลย เนื่องจากนอนไม่เพียงพอ ร่างกายเหนื่อยล้า แถมยังทำให้หงุดหงิดด้วยค่ะ ดูสิคะเด็กๆ การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่ดีเลย ดังนั้นเด็กๆจึงต้องมีเวลานอนหลับพักผ่อนอย่างน้อย 8-10 ชั่วโมงนะคะ เวลาเราตื่นนอนมาจะได้สดชื่นและอารมณ์ดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องเมื่อหนูนอนหลับกันไปแล้ว คุณครูก็หวังว่าเด็กๆจะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเอง ให้เป็นเด็กที่มีสุขภาพดี นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพื่อร่างกายและอารมณ์ที่แจ่มใสนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย